Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
มาถึงแล้วนะคะ Garden Center ร้านประจำนะคะ ก็จะมีขายพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะสำหรับตกแต่งสวน ของตกแต่งสวนน่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่าราคาจะแพงนิดนึง เฟอร์นิเจอร์ outdoor นี่อันนี้แพงมากเลย แล้วก็มีพวกการ์ดต่างๆของขวัญของที่ระลึกนะคะ อันนี้ได้รถเข็นมาแล้ว เอ้า ตอนไหนเนี่ยได้แล้วหนึ่งต้น เร็วมากนะคะ วันนี้นะคะได้ทำ list รายการมาเพื่อที่จะไม่ซื้อของเกิน list ที่กำหนดไว้นะคะ มาดูซิว่าจะจะทำได้ไหมนะคะ
ฮะ
ไฮเดรนเยียสีสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีขายอุปกรณ์นะคะสำหรับเลี้ยงปลานะคะ ตกแต่งบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ ดอกลาเวนเดอร์บานสวยจ้ะ อุ๊ย เริ่มเต็มแล้วค่ะ สุดนะคะ แล้วก็พ่ายแพ้ต่อความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้อีกแล้วนะคะ มาดูสีส้มๆนี้ไม่ได้อยู่ใน list รายการที่เราจะซื้อนะคะ